พี่เลพามาไหนครับวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านถาวรโอสถนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็นร้านขายยาไทยนะฮะถ้าไปอยู่ตรงนี้กลิ่นสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันลอยออกมาเลยนะฮะแล้วตรงนี้ถือได้ว่าเป็นร้านสุดท้ายและตอนนี้นะฮะในตัวเมืองอุทัยธานีที่มีบรรยากาศของการขายยาสมุนไพรไทยนะฮะวันนี้นะผมจะให้เขาเอาเทียบมาให้เขาจัดยานะ
เทียบคืออะไรอะ
เทียบก็คือ
การชัก
รายชื่อของสมุนไพรนะเป็นยานะ
เป็นยาอย่างนี้เหรอ
ที่เขาหมอไทยหรือว่าหมอพื้นบ้านเนี่ยเขียนยามาเป็นเทียบนะก็คือรายชื่อของยาที่ต้องจัดการที่เขาจะจัดตามเทียบเนี่ยเขาจะจัดอย่างไรนะฮะแล้วก็ดูบรรยากาศของเขานะฮะ
อ๋อ
ยังเป็นตู้อย่างดั้งเดิมนะเทียบจัดตามนี้เลยครับ
นะคะรบกวนถามชื่อนะครับพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อรังสิมา
ชื่อเล่นกันได้ครับ
สาว
พี่สาวเนาะอ๋อพี่สาวเป็นคนจัดยานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเจ้าของร้านเลยตอนนี้เพราะว่าสามีเพิ่งเสียไป
อืม อ๋อ
นะเมื่อ นะ
ค่ะ
ก็รับมรดกต่อจาก
นะคะ
อันนี้เราจะจัดยา
บรรพบุรุษ อย่าง
เป็นยาดอง
ยาดอง
ยาดองเหล้าขาวอ่ะ ใช้
อ๋อ
เหล้าขาวสกัด ตัวยาสมุนไพรออกมา
ยาดองเคยเห็นเนาะยาดองเนี่ยวันเนี้ยเนื้อเขาเรียกอะไร สมุนไพรที่จะจัดเนี่ยเป็นบำรุงเรื่องอะไรฮะ
สมุนไพร
บำรุงกำลังบำรุงร่างกายแล้วก็แก้โรคกระสายปวดเมื่อย
อ๋อ อ๋อโรคกระษัยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ในตู้ของเขาเนี่ยฮะก็จะมีลิ้นชักหนึ่งก็จะมี4ตัวยา
ใช่
นะฮะแล้วก็ยังมีความคลาสสิกมีชื่อของยาสมุนไพรอยู่ด้านหน้านะเราก็จะมองเห็นนะก็จะเป็น4 ลิ้นชักหนึ่งเนี่ยจะมี4อย่างตัวยาอย่างนี้มีอะไรบ้างนะฮะ
อืม อันนี้มีข่ายแห้ง ไพลแห้งขมิ้นอ้อยแห้งแล้วก็ขมิ้นชันแห้ง
ทั้งเดี๋ยวนะฮะทั้งหมดนี่คือสมุนไพรไทยเลย
ค่ะสมุนไพรไทย
อ๋อ
ยังไม่ได้แปรรูป
คือเป็นตัวตากแห้งทั้งหมดเลยอันนี้ฮะ
เป็นตากแห้งทั้งหมดอบแห้ง
ก็จะเข้าเครื่องนะว่าถ้าดองก็เอาไปดองเหล้าแต่ถ้าเราต้มยาก็หาหม้อดินแล้วก็เอายาที่จัดตาม
อ๋อ
ใช้เวลาต้มก็ใช้หม้อดินหรือหม้อเคลือบหรือ
เทียบเนี่ย
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
หม้อสแตนเลสหม้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
วันเนี้ยในเขาเรียกนะเทียบใช่ไหมพี่เล
เทียบ
หนึ่งเทียบเท่ากับหนึ่งขนาด
มีกี่ตัวยาครับวันเนี้ยในเทียบใบเนี้ยฮะ
ในเทียบใบนี้มีตัวยาอยู่7ตัว
อันนี้คือ คนที่เขาจะมาเขาเขียนมาเองเหรอฮะพี่เล
อ่
หมอย
อ๋อหมอยา
า
าไทย
อ๋ออันนี้ไม่เข้าใจเข้าใจ
หมอยาไทยก็จะจัดจะจดมาให้ ผู้ไข้อ่ะมาจัด
ผู้อ๋อ
คือมาให้เราให้เรา
มาให้เอาเทียบมาให้
ให้เราจัดให้
ในตัวเทียบก็จะมีชื่อยาที่หมอเขาเขียน
อ๋อ
ใช่
ไว้นะว่าเทียบเนี่ยมีตัวยาอะไรมั่งแล้วก็เอามาให้ทางร้านจัดตามเทียบ
อ่ะ พี่สาวผมถามหน่อยอย่างคนไข้หรือคนป่วยเนี่ยเขาจดมาเองได้ใช่ไหมได้ไหม
ค่ะ
ก็ถ้าเขารู้ตัวยา
อ๋อเดี๋ยวนี้ คือถ้าเขาไม่มีใบตำรายามาเขาก็จะมาหาเราอะเป็นคน เป็นไงอะ
จัดยาให้
จัดยาให้อย่างเงี้ยนะฮะ
จัดยาให้ค่ะถามอาการ
อ๋ออย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
นอกจาก คือกำลังจะบอกว่าสมมุติว่ามีคน มาโดยที่ไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ได้ไปหาหมอมาก่อน
ที่หมอเขาสามารถจัดแบบเทียบอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
สมมุติเดินมาหาพี่สาวเงี้ยสมมติว่า
มาหาหนู ว่าหนูเป็นเภสัชอยู่
อ๋ออย่างเช่นแบบปวดหัวตัวร้อนนู่นทุกโรคใช่ไหมฮะ
หนูก็สามารถจัดให้ได้ ใช่ใช่ทุกโรคเลยค่ะอย่างเช่นเบาหวานความดันสูงไขมัน
โรค อ๋อ
เส้นเลือดอุดตันอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าปวดขาปวดหลัง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภูมิแพ้ไซนัส
เป็นยาแผนไทย
เออเข้ามาบอกอาการเข้ามาเล่าอาการให้กับพี่สาวฟังแล้ว
เนี่ยแต่ว่าเป็นตัวยาไทยๆได้ค่ะ
พี่สาวก็จัดได้เลยใช่ไหมโอ้เพิ่งรู้เนี่ย
จัดให้ได้ค่ะ
แต่บรรยากาศก็ยังเป็นบรรยากาศของ
ใช่ของ
ร้าน
อ่
ร้านโบราณ
ขายสมุนยาไทย
าอ่าอ่าอัน
ร้านเดียวในอุทัยธานี
วันนี้ลองดูในเนี้ยมีกี่ตัวยาครับ
ในเนี้ยเป็นยาดองนะคะบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยบำรุงผู้ชายแบบว่าแขนขาไม่ค่อยมีแรง
อ่า ครับ อ่า
มันก็จะมีตัวยาอยู่7ตัว
เจ็ดตัวครับมีอะไรบ้างครับนะ
ใช่ จะมี เปลือกทิ้งห่อนเปลือกตะโกนา แล้วก็บอระเพ็ด แล้วก็เมล็ดข่อย แห้วหมูแล้วก็กระชายแห้งกระชายแกงเรานี่แหละแล้วก็พริกไทยดำ
แห้วหมู บางตัวผมไม่รู้จัก
<laughs>
เป็นยา
<laughs> เดี๋ยวพี่เลแห้วหมูไอ้ที่เป็น
ถ้าหมูก็คือที่อยู่
หมูแห้ว
หัวป่ะ
ใช
อยู่ตามทุ่ง่นา
ที่เดี๋ยวที่เด็กๆอ่ะเขาเอา
ตามทุ่งนา นั่นแหละ
มาฟาดฟาดกันให้หัวขาด
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ใช่
แล้วเหรอ
นั่นแหละนั่นแค่หู
ใช่ใช่ ที่เอาต้นมันมาถักหลังแตน
อ๋อ
จะอะไรก็ ไอ้ใบกลมๆมาแค่หอมน่ะตามทุ่งนานั่นแค่หมู
ไม่เป็นเด็กเคยเอามาฟาด
ใช่
เขาเอา
ได้
ใช่
มาเล่นกัน ที่หัวโปโปอ๋อ
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะที่ถ้าเรามาเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการตาก
อ๋อ อ๋
ยาส่วนมากที่ตากเนี่ยจะ
ยาขนาด
อ
เป็น
นี้สามารถเอาไปบ
ยา หลายๆอย่าง
ดรวมกันแล้วก็หมักน้ำผึ้งป้าลูกกรเคยกินก่อนอาหาร
อ๋อจะเอาไปต้มหรือว่าจะไปบดก็ได้
เช้าเย็น ต้มก็ได้ อ่า
ตอนนี้เราดูให้การจัดเลย
อ่า อ่า
เอาเลย
การ
อ่า
จัดเลยฮะ
จัดอันนี้เทียบหนึ่งก็ใช้น้ำหนัก1 บาท15 กรัม
วิ วิคลาสสิกอะ
5 กรัมนะคะ
นี่ก็คือน้ำหนักของลูกตุ้ม
น้ำหนัก 15 กรัมของลูกตุ้ม
อันนี้ถือว่า
แล้วยังไงฮะยังไงฮะพี่สาว
อันเนี้ย
เราชั่งน้ำหนักฝั่งนี้ก่อนเพื่อ
เราเอาหมายถึงว่าเครื่องยาใส่ทางนี้
เพื่อยาใส่ด้านนี้ 1 บาท
เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนัก
แต่ละ
เท่ากับน้ำหนักเนี่ยเท่ากับทอง1 บาทก็15 กรัมนี่ก็1 บาทเท่ากับ15 กรัมนี่คือน้ำหนัก15 กรัมเดี๋ยวจะเอาตัวสมุนไพร
สมุนไพรใส่ 15
อ๋
มีน้ำหนัก 15
กรัม
อแต่ละอย่างเหรอฮะ
กรัมเท่ากับ1 บาท
แต่ละอย่าง
อ่าอ่าโอเคโอเคลองดูลองดูนะครับ
เนี่ยนะคะ
เราดูรถ
อันนี้เปลือกทิ้งทอน
อ๋อ
มันก็เป็น
เราลงโทษไปเนี่ยมันจะมีเนี่ย
ไม่เป็นไรทิ้งท่อน
ทิ้งทอน
<laughs> เฮ้ยผมไม่เคยได้ยินหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวเราดูการชั่งน้ำหนักสมัยก่อนเนี่ยตาชั่งไม่ใช่อย่างนี้จะเก่ากว่านี้แต่นี่ก็อีกยุคแล้วแต่ว่าลูกตุ้มลูกช่างเนี่ยยังเป็นลูกช่างเดิม
ใช่ใช่ อันนี้มันจะเป็นเปลือกไม้ไง เนี่ย 15 กรัม
เนี่ย เราดูซิว่าน้ำหนักเนี่ย เห็นไหม
แล้วยังไงฮะอย่างนี้เกินใช่ไหม
เกิน
เกินค่ะ
<laughs> โอ้ย
ก็ต้องเลือกตามน้ำหนัก
เฮ้ยเจ๋งอะคลาสสิกอะ
มันต้องชั่งให้เท่ากันกับลูกตุ้ม
เนี่ยเขาก็หักให้น้ำหนักเท่า
อ๋อ
แน่เห็นปะ
กันนี่คือ15 กรัม
อันนี้คือ 15 กรัม
นี่คือ1 บาท
อ่าได้หนึ่ง
เราก็จะมาไว้ตรงนี้
ได้หนึ่งอย่างแล้ว
อ่าได้หนึ่งอย่างแล้วครับโอเค
หนึ่งอย่างแล้วก็อันนี้ทิ้งทอน ก็ใส่ละ15 กรัม อย่างนี้แล้วก็ใส่ไว้ตรง แล้วก็ตะโกนา
ตะโกนาตะโกปกติเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ตะโกนาเนี่ย
ตะโก เขาเรียกว่าพญาช้างดำค่ะชื่อทางยา
ต้นตะโกเนี่ยเหรอพี่เหรอ
ใช่ตะโกนา
เพราะว่าไอ้ตัว
ใช้ส่วนเปลือกเหรอฮะ
ใช้เปลือกมันนี่ไง
มีทั้งเปลือกมีทั้งรากแล้วก็มี
อ๋อ
อันนี้ใช้เปลือก
ทั้งใบ
อ่า
นี่ตะโกนา
ตะโกนา
เขาเรียกอีกชื่อว่าพญาช้างดำ
1 บาทน้ำหนัก
อันนี้เกินอันนี้เกิน
เกิดเนี่ย
โอเคพอดี อุ้ยได้แล้ว
แล้วก็
กลิ่นหอมจังเลยอ่ะ
ใช่จริง
เมล็ดข่อยนะ
<laughs> เนาะมาตรงนี้ได้ความแบบ
อันนี้ข่อยที่เหลืองๆอ่ะเหมือนเม็ดข้าวโพดอ่ะ
ต้นคอยต้นคอยรู้จักต้นคอยรู้จัก
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเม็ดข่อย
เมล็ดข่อย
ใช้เม็ดเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้เมล็ดข่อยนะ
เนี่ยเป็นร้านเดียวที่ยังคงเหลืออยู่บรรยากาศของ
เมล็ดข่อย
การขายยาสมุนไพร
การชั่งการจัดยาอย่างงี้เนาะ
เนี่ยน้ำหนักก็ไม่เหมือนกัน
หนัก15 กรัม
เนี่ยน้ำหนักนี่คือน้ำหนักตัวมาตรฐานอันนี้คือยาชั่งให้เท่ากับ15 กรัม 15 กรัมเท่ากับ1
เดี๋ยวจะปนกัน
บาท
<laughs> หนึ่ง เมล็ดข่อยตะโกนา หัวแห้วหมู
แมวหมู <laughs> ไอตัวที่ผมเคยเล่นสมัยเด็ก
บอระเพ็ด
เนี่ยดูป้ายหน้าช่องที่ชักก็จะมีชื่อยา
อ๋อไอ
ใช่แห้วหมูมันเป็นอย่างเงี้ย หัวกลมๆอย่างเงี้ย
ช่าง
เออ อันนี้มันอันนี้คือน่าจะแห้งใช่ไหมฮะ
แห้งค่ะ
แห้ง
เพราะว่าตอนสดๆมันจะใหญ่หน่อยใหญ่หน่อย
ใหญ่
ใหญ่
จำได้จำได้
อ้วน
จำได้ฮะ
แล้วเดี๋ยวลองคำนวณใช่ว่าราคาเท่าไหร่
ๆค่ะ
ในราคาปัจจุบัน
ได้ได้
นะ จะได้บางคนอาจจะมาจัดยาบำรุงกำลังชุดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้ามันเจ็ดตัว
เจ็ดตัวอีกสองอย่าง
เหลืออีกสองอย่างก็คือ กระชายแห้ง
อืมกระชายธรรมดาเนาะ
กระชายนี่มีสรรพคุณบำรุงกำลัง
กินแกงเนี่ย
ได้ด้วย
ไม่ใช่กระชายดำอันนี้
อันนี้กระชายธรรมดาเนาะกระชายทั่วไปกระชายแกง
กระชายทั่วไปแต่ว่าตากแห้ง
กระชายแกงเนี่ยค่ะ
เงี้ยเนาะอ๋อ ครับ
แล้วมันจะมีกระชายดำอีกอย่างกระชายดำ
จะเป็นหัว อันนี้เขามา
นี่
อ๋อซอยซอยซอย
ซอยแล้วตากแห้ง
นี่
หัว
แล้ว
กระชายแห้ง
กระชาย
ครับ
หนัก1 บาท
เอ้า
เดี๋ยวไม่ต้องห่อก็ได้เอาไว้อย่างเงี้ยจะได้เลือกง่าย
ค่ะ
ไม่ต้องห่อให้รู้ว่านี่คือ ตัวยาของ
แต่
กระชายแล้วก็
ห่อก็ได้นะ
อีกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างบอระเพ็ด
พลาสติกดี
บอระเพ็ดบอระเพ็ดคือเถาด้วยป่ะไอ้ที่
อ่า บอระ
ใช่ใช่แถวที่สดๆตอนนั้นที่หนูเอามาเยอะๆเนี่ย
ดำๆโอเค
บอระเพ็ดที่ตอนไปเด็กโดนอมบ่อย
แต่เขาจะตากบางทีเขามาทำเอง เนี่ยมาตากหน้าร้านเนี่ยมีทั้งใบมะกา มีทั้งบอระเพ็ดมีทั้ง
ผมปีเลยนะ
ตอนเด็กก็จะเอาไว้ใต้ลิ้นจะไม่ค่อยขมหน่อย
สมุนไพรต่าง เดี๋ยวไม่ต้องห่อเอาให้ดูว่านี่คือ หนึ่งเที่ยวเจ็ดอย่าง
ถ้าห่อมันจะรวมกันนะเด้
ใช่ใช่เอาเนี้ยไม่ต้องเดี๋ยวได้ลงได้
โอ้ยบอระเพ็ดกระจัดกระจายหมด
เดี๋ยวดูช่าง
นี่นะอันนี้บอระเพ็ดแห้ง
ก่อนช่างก่อน ช่างก่อน
เป็นแห้ง
เยอะนะ ดูสิเพราะมันแห้ง
มันเบามันเบามันแห้ง
เดี๋ยวน้ำหนักนี่หนัก15 กรัมเนี่ยเท่ากันแล้วอันนี้ไม่ต้องลงนะใน7อย่างนี่คือ
อ่าแยกไว้ก็ได้ครับแยกไว้ก็ได้
แยกไว้แยกไว้
แยกไว้เลย อันนี้ลงเลยลงเลย
แต่เวลามาก็จะมีการห่อแบบนี้เนาะ
แยกเลยนะ ค่ะ ใช่
ห่อแบบ
อ่า
เป็นแบบ
อ่า
โบราณนะเนาะ
โบราณโบราณจะห่อเหมือนห่อข้าว
เออ เออห่อ
วันนี้ก็ห่อเข้าไปอ่ะวันเนี้ย
ห่อเหมือน ห่อเหมือนอะไรนะขนมห่อใช่ไหมส่งขนมห่องั้นเหรอ
ก็อย่างนี้ให้รู้ว่าเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ห่อเหมือนห่อข้าวโบราณ
เอา
แล้วถ้า
ราคา
ราคาเท่าไหร่
ราคาก็คิดเป็นอย่าง
อ่า
อย่างบอระเพ็ดเนี้ยหนักบาทก็20
อ๋อ
บาท
แล้วก็ไล่
20 บาท
อ่า
แห้วหมูก็20
อ่า
อันนี้เปลือกตะโกนา
อ่าเท่าไหร่
20
อ่า
แล้วก็ทิ้งถ่อน20แล้วก็ เปลือกทิ้งถ่อนเปลือกตะโกนา แล้วก็ เมล็ดข่อย
เม็ดข่อยนี้
เมล็ดข่อย เมล็ดข่อยอ่ะ40
แล้วก็อันนี้กระชาย
แล้วก็กระชาย
กระชาย
60
ได้ตัวสุดท้ายนี่
ตัวสุดท้าย
มันคืออะไรเอ่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่าง
ไอตัวท้ายไอตัวนี้คือตัวแรกเลย
เดี๋ยวนะคะ เปลือกทิ้งถ่อน
เปิดนิ่งถ่อนนะรวมแล้วกี่บาทเทียบนี้
อ๋อ มันต้องพริกไทยอีกอันนึงอะน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับประมาณก็ได้ครับประมาณ
ประมาณนั้นแค่นี้
ประมาณนะ ก็ประมาณอีก20
20คือเม็ดไทย
ประมาณ 220
ประมาณ220
220นี่คือต้องไปดองอันนี้คือดองใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้เอาไปบดก็ได้ไปดองก็ได้ค่ะ
แล้วก็บดคือบดแล้วก็มาปั้นกับน้ำผึ้งกินเป็นลูกกร
ใช่ เป็นลูกกร
นะแต่
แต่ผมว่าส่วนใหญ่เอาไปดอง
อันนี้ก็จะต้องใส่ผ้าขาวบางแล้วก็มัดแล้วก็ดองในเหล้าไม่ใช่เทลงไปนะเพราะเทลงไปแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะเป็น
อ๋อ
เป็นไอ้กาก
เป็นกากคือต้องห่อก่อน
ลอยขึ้นมานะเราต้องห่อผ้าขาวบางแล้วก็มัด
แล้วก็เป็นโถยา
ใช่เพื่อให้ตัวยาเนี่ยออกมาผสมกับเหล้าขาวที่เราดองนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
และนี่แหละฮะคือการจัดเทียบยา
ค่ะ
ก็จะ
อย่างหนึ่ง
สู้ซ่าหน่อยนึงถ้าหมดตรงนั้นก็เติมได้อีกใช่ไหมฮะ
แล้วก็บรรยากาศ ใช่
ใช่
ก็สามารถมาซื้อไปเติม
ถ้ามันจืดก็เปลี่ยนได้
อ๋อกินเราไปกินเนี่ยจนกว่าจะรู้สึกว่า
พูดถึงว่า
จืด
ถ้าดองได้กำหนดของมันแล้วริน คือกรองออกมาเอากากทิ้งเลยก็ได้ถ้ามันจืดแล้ว ประมาณหนึ่งเดือน
อ่ะผมถามก่อนว่าดองเนี่ย
ดองประมาณหนึ่งเดือน
เวลาไปดองเนี่ยดอง เดือนหนึ่งกว่าจะกินได้เหรอฮะ
ไม่ถึง
15 วัน15 วัน
ขั้นตอนแรกคือดองเนี่ย15 วันถึงจะเอามากินหลังจากกินหมดเนี่ย
ใช่
ก็สามารถดองได้อีกประมาณกี่รอบอะครับ
ไอ้ตัวนี้มันจะจืดแล้วมันจะจืดแล้ว
มัน สามารถดองได้ครั้งเดียวอะค่ะ
อ๋อครั้งเดียวแล้วใช้
จืด
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะดองต่อก็ได้ให้ได้ประมาณหนึ่งเดือน
ก็ดองก็แช่ไว้นั้นเลย
แล้วใช้เหล้ากี่ขวดฮะ
แล้วแต่จำนวนยาอย่างนี้ก็หนึ่งขวดได้ให้
ให้เต็ม ให้ท่วม
อ่าขวดยาวๆอย่างเงี้ยเนาะขวดเหล้าขาวอ๋อ
ท่วมยา ใช่ให้ท่วมยา
ส่วนมากโหลที่นี่มันจะเป็นโหลอย่างนี้
อ่าเคยเห็นฮะเคยเห็นโหล
ไอ้เนี่ยกดถ้า มันลอยขึ้นมาจะต้องหาไม้คัดกดลงไป
อื ม
ให้ตัวยาของ สมุนไพรเนี่ยหรือว่าตัว
โบราณเขาภาษาโบราณเขาเรียกว่าสารเฉลว
ต่างๆเนี่ย
อ๋อเฉลียวที่
เฉลว
ที่นั้นเคยได้ยินอยู่
ใช้ปากด้วยนั้น
อ๋อ
เฉลวปัก
โอเคนะ
อย่างนี้พี่สาวก็ต้องรู้จักสมุนไพร โอ้โห
ก็เรียนด้วยไง
เป็น
ใช่
เพราะเรียนด้วย
เป็นยังไงฮะเนี่ยพูดหลักร้อยไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะต้องแบบโหเป็นพันชนิดเลยมั้ง โอ้โห
ก็เราดูที่ไหนนี่คือความคลาสสิกที่ยังคงเหลืออยู่ในเรื่องร้านขายยาสมุนไพร
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
สมุนไพรไทย
ที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็รู้สึกจะเป็นเจ้าเดียวที่ยังคงเหลืออยู่
แล้วตอนนี้คนบ้านเราเนี่ย มาสั่งกันเยอะไหมคะพี่สาว
ก
หรือ็ว่า
เหมือนกับว่ามันจะเบาบางลงแต่ก็พอมีบ้างอะค่ะมีมา
เขาไปใช้ยาแผนปัจจุบันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่เข้าไปส่วนมากโบราณจะรายการสุดท้ายครับไม่หายจริงๆ
เป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกสุดท้าย
แล้วลูกค้าหมายถึงคนป่วยที่มานอกจากบ้านเรามี ใกล้เคียงไหมครับ
มีทั่วค่ะ มาจากจังหวัดใกล้เคียงชัยนาทสุพรรณพิษโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วการขายเนี่ยถ้าเป็นยุคสมัยเนี้ยเขามีออนไลน์ทางนี้มีไหมครับ
ก็มีค่ะแต่ว่า กฎหมายยามันมีอยู่เราก็ไม่กล้าไปลงมาก
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันผิ
ให้มาที่นี่ให้มาที่นี่ดี
ดกฎหมาย
ให้ไปที่ร้านดีกว่า
กว่ามาที่ร้านดีกว่าเนาะ
ค่ะ
แล้วจะเห็นบรรยากาศด้วยแล้วก็ซึมซับว่าบรรยากาศเก่าๆมาอยู่ตรงนี้บรรยากาศมันจะไม่เหมือนกับข้างนอกเพราะกลิ่นสมุนไพรที่อยู่ในร้านมาเป็นร้อยๆปีกลิ่นของสมุนไพรนั้นออกมาเลยนะ
อืม
ถ้า สมมติว่า คนที่อยากจะมาลองดูตัวยาสมุนไพรดูบ้างถ้ามีอาการแบบที่ว่าปวดเมื่อยหรือว่าเป็นโรคกระษัย เกี่ยวกับอาการไม่ค่อยมีแรงขอเชิญที่ร้านถาวรโอสถนะคะ
จังหวัดอุทัยธานี
อืม
อยู่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ถ้าไม่มีตำรามาหรือว่ามาบอกอาการเราก็จัดให้ได้นะคะ
อืม เปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
เบอร์โทรศัพท์
เปิดทุกวันค่ะเวลา2 โมงเช้าถึงบ่าย กี่โมง
บ่ายสาม
ถึง 5 โมงเย็นค่ะ
อ๋อถึง5 โมงเย็นอ่ะฝากเบอร์โทรไว้หน่อยฮะเผื่อใครไปมาไม่ถูกเผื่อโทรถามทางครับ
ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0931388858 ได้เลยค่ะ
ครับพี่สาวเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับวันนี้ความรู้ใหม่นะครับยาสมุนไพรไทย
แล้วก็บรรยากาศแบบ
อืม
ร้านขาย
นี
ยาสมุนไพร
่
ที่ยังคงเหลืออยู่
โหตัวยาเป็นพันชนิด
ร้านเดียวในตัวเมือง
อันที่จริงอ่ะ เขาเป็นเภสัช <laughs> ถ้าไม่ใช่เภสัชก็ขายไม่ได้อยู่
ใช่ใช่นะครับก็คือจะ เรามั่นใจได้แหละคนไข้คนป่วยที่
ค่ะมั่นใจ
อยากจะเข้ามาถามก่อนก็ได้เนาะอย่างง่ายๆนะ
ค่ะมาถามก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ